อะไรอ่ะ มันคืออะไร เอ๊บ คืออะไรอ่ะขาวๆบนหัวมันอ่ะ อะไรคือขาวๆเมื่อกี้ อ๋ออันแน่จะเล่นเรานี่ล่อด้วย แหมกับดักอยู่ข้างล่างเห็นอยู่ไม่ต้องไม่ต้อง ต้องหาอะไรมาโยนใส่ก่อน นี่มันต้องลากกันสักอย่างแหละชัวร์ป้าบ ไปดันไป แหมฉลาดนัก มีการหลอกล่อโถเอ้ยแต่เราไม่ต้องทำลายเราด้วย เราก็คนปกติวะ นี่แน่ โอเค นี่ไม่โดน ปึ๊บ กดปุ่มแล้วตายเลยเหรอ เอ้า เรียบร้อย ไอเราก็นึกว่าเหยียบปุ่มตรงกลาง เหยียบปุ่มตรงกลางแล้วก็ไปต่อ โอเค เหยียบปุ่มตรงกลาง ปั๊บ ไอเราก็ไม่จำเลย ขอโทษครับ เหยียบปุ่มตรงกลาง แล้วก็อันนี้ อันนี้ต้องข้ามปุ่ม ป๊อป โอเค ไม่ข้ามถึงเหรอ ไป เอ้ย ถึงด้วย อ๋อ ต้องหนี ต้องหนี เอาตาย โอเค เหยียบตรงกลาง แล้วกระโดดไป อันนี้ก็จะเป็นกระโดดข้าม โอเค แล้วก็ข้ามไป แล้วก็ต้องหนี โอเค อันนี้กระโดดข้าม ปั๊บ เหยียบตรงกลาง โอเค เรียบร้อย ไว้ไว้ไว้ เรียบร้อย โหดร้ายกับเราดีนัก ยังไม่ทันทำอะไรพวกเขาเลยนะเนี่ย เขาโดนกันเองนะครับ ผมยังไม่ทำอะไรเลย โอเค ตึ๊ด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  ลงบันไดเหรอ ไม่ต้องดึงรถออกมาก่อนละ ทำอะไรอ่ะ แล้ว อ๋อ จะค่อยลงมา โอเค แสดงว่าเชือกเนี่ยต้องเป็นอีกอันหนึ่งที่เป็นคู่ขนานกันใช่ปะ ไอ้นี่ อ๋อ จริงด้วย โอเคเก็ต เอ๊บ อ่าลงมาก่อน อย่างนี้ สุดแล้วแล้วก็เกาะตรงนี้ เพื่อดึงตรงนี้ขึ้นมา เราก็ต้องวิ่งไป อ่า นี่ไง ทำไมมันขาวมันเยอะจังอะ กดข้าวได้ปะ นี่ไง เสียงอะไรอะ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยไปไหนอะ แย่แล้ว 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 อ่า โอเค โอเค ต้องรีบไปก่อน อ๋อ มันทำให้คุมสติตัวเองไม่ได้ โอ้โห อ๋อ ต้องดัน ดัน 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 อ๋อ ให้พวกนี้กิน กินให้ที โอ้ thank you ไปแล้ว thank you มาก แหม puzzle อย่างนี้ หวานเจี๊ยบครับ อ่า แล้วก็มีตัวนี้ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ หมาละ คืออะไรอ่ะ อ๋อ น้ำ ปั๊บ อ๋อ โอเค ตึ๊ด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  ยังไงวะ อ๋อ ต้องไปจับมันนี่เอง นี่ไงไปฝั่งนู้นไป นี่ เราก็เอาไปเฟืองนี้ไปประกบเหรอ อ๋อ อ๋อ แล้วฝนก็ตก อ่าฮะ ตกแล้วไงต่อ ฝนตก ฝนตก อ๋อ นี่ไง ต้องทำแบบนี้สักอย่างแหละ อืม เราต้องไปเอานี่มาก่อน เอาไม้มาก่อน ไม่งั้นเราไปไม่ได้ ประมาณกลางๆหน่อย โอเค ประมาณนี้แหละ เอา ส่วนกลางๆ แล้วก็เราก็กระโดดไปเลย โอเค จัดไป เพิ่มขึ้นมา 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 เราก็ต้องรีบไปนะครับทุกคน หนึ่ง สอง ไป โอเค พอนี่ปุ๊บ นี่ก็ลง ปั๊บ ก็ต้องไป โอเค ถึงพอดี สุดยอดไปเลย ปั๊บ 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 ตึ๊ด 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 เอาไต่ขึ้นได้ด้วย คืออะไรครับเนี่ย ก็ไป ผักไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตึ๊ด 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 เอาตัก เนี่ย อ๋อกองกองเอากองไหม อ๋อโอเค ผักกองผักกอง อ๋อโอ้โห เฮ้ย นี่โอ้โหเกือบไป วิ่งครับวิ่งครับ วิ่งเอาตรงนี้ออกมา เพื่อให้กล่องลอยต่อได้ปะ เราต้องใช่นะว่าใช่นะนี่ใช่จริงด้วย เอ้ยแต่กล่องมันรั่วโอ้เกือบไป โอเคผมไปละจ้า โป๊ะ อะไรอีกอะ ลูกนี่ลูกนี้ ลูกตรงนี้ เราต้องผลักไปฝั่งนู้นว่ะ ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะ อ๋อลูกตรงนี้แล้วก็เราต้องผลัก ลูกให้ไปฝั่งนู้นเพื่อให้กล่องตรงนี้มันลอยขึ้น อ่าโอเค โอเคยอมยอมยอม ตอนแรกก็ตะเกียงให้มันลอยขึ้นมาแล้วเราก็รีบปิด อ๋อโอเครีบปิด ก็ผลักไปฝั่งนู้นก่อน อ่าเอาโอเค ไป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  รอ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 เรารอแล้วครับ อันนี้ให้ลูกโป่งน่าจะดันตัวนี้ขึ้นไปข้างบน ใช่ไหมใช่ไหม นี่ใช่จริงด้วยเออต้องเลี้ยงต้องเลี้ยงต้องเลี้ยงหน่อยวะ ต้องเลี้ยงนิดนึง โอเคถึงแล้วบ๊ายบาย แล้วไงต่อ คันโยกนี่คืออะไร